สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะผมไอ้เหลืองนะผมวันนี้ผมอยู่กับเกมต้นไม้โชคลาภนะผมเออไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับตั้งชื่อเองนะผมเออก่อนอื่นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนเออวันนี้ทุนผมมาแบบหนาๆหน่อยนะครับหนาๆหน่อยเออเงินหลังตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่า ไปครับ วันนี้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะเพื่อน มาเอากำไรสักนิดนึงนะครับ พอดีเล่นได้แต่ไม่ไม่ยังไม่ถอนนะครับ รอให้ได้ขึ้นมาอีกสักนิดก่อนนะครับเพื่อน เออ อ่ะ อย่าเพิ่งเข้าเลยกำลังจะเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนเบ็ดโอ้โห ไปครับ เบ็ดห้าสิบพอนะครับ ไม่ไม่พอครับอ่ะไปเบ็ดร้อยครับ ไปครับ เออวันนี้แบบ อารมณ์ดีหน่อยครับอยากจะจัดสักหน่อยครับ ไป โอ้โห โอ้โห เออโหวันนี้เล่นไม่อัดคลิปได้นะครับ เล่นไม่อัดคลิปนี่ได้ครับ โอ้โห เออ ไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นานเกิน เออเออเออโอ้โห อย่างเงียบอย่างเงียบนะครับอย่างเงียบ ไป โอ้โห ลดลงมานะผมลดลงมาครับ เออวันนี้ตอนเช้าเล่นแตกนะครับพอกลางคืนมาไม่แตกนะครับ โอ้โหเงียบนะครับ ไป โอ้โห เออ เออ มา เออโอ้โห วอร์ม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  โอ้โห เออ โอ้ มาแบบไหลๆยาวๆหน่อยครับผม ได้ยินปะเนี่ยได้ยินปะเนี่ย เออ โอ้โหลงต่อหน้าต่อตาครับลงต่อหน้าต่อตานะครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ลงต่อหน้าต่อตานะครับ ดึงไว้ไม่อยู่ครับดึงไว้ไม่อยู่ โอ้โหดึงเธอไว้ไม่อยู่นะครับ ฮึฮึ โอ้โห โอ้โหไม่มีตัวต่อด้วยนะข้างบนโอ้โหเฮ้ยมีเรียบร้อยครับเข้าแล้วครับ สวยเลยครับเออนึกว่าไม่เข้านะครับ เออเบ็ดหนึ่งร้อยนะครับเข้าเฉยครับ ไป จะได้อะไรหรือเปล่านะครับ โอ้โห เข้าฟรีนะครับฟังแค่ชื่อก็รู้นะครับเออ เข้าฟรีนะครับก็คือไม่ได้อะไรนะครับฟรีๆนะครับโอ้โห ขอซองแดงนะเฮ้ยขอซองซองทองซองทอง โอ้ไอ้ขอแซงใส่ทองแซงใส่ซอง โอ้โห ไปต่อครับไม่รอแล้วนะครับ ไปต่อไม่รอเธอแล้วนะครับ ไปครับ ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหนนะครับ โอ้โห เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามผมไปด้วยนะเพื่อนๆอ่าช่องไอ้เหลืองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มนะครับ ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยนะเพื่อนๆเข้ามาแล้ว รับฟรีนะเพื่อน ผมอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ คุยกับผมได้นะครับในกลุ่ม เพื่อนๆอยู่ในกลุ่มโอ้โหแตกกระจายครับมีสแกนให้ด้วยนะครับ เออ แนะนำวิธีหาเงินหารายได้เสริมนะเพื่อน แต่ถ้าเติมเข้าไปเหมือนผมแบบอย่าเลยนะครับเพื่อน เออนี่แบบเติมแบบขี้เกียจเติมบ่อยไงครับก็เลย เท่านี้ไปก่อนนะครับ เออ ไม่มาเลยครับทีนี้เงียบเลยนะครับกลิ่นไม่ดีเลยนะครับ เออ มิด มิด มิดซีรี มิดซีรี มาอีก โอ้โห โอ้โห มา เดี๋ยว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 ก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะไปครับ ขอซื้อฟรีแล้วกันครับรอบนึงครับ ซื้อฟรีเบ็ดร้อยเลยนะครับ เออ ดูครับ คูณสามหมื่นห้านะเพื่อน เรามาดูกันนะครับ ซื้อฟรีไปเจ็ดพันนะครับ เจ็ดพันห้านะครับ จะเป็นยังไงครับ เออ อย่าบอกให้ได้คูณหกนี่นะ โอ้โห ชัวร์ครับ โอ้ย โอ้โห อีดอกครับ โอ้โห ตายเลยครับ ไปครับ เจ็ดพันห้าอีกครับ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ หมื่นห้านะเพื่อน โดนไปหมื่นห้าแล้วนะครับ โอ้โห ทำเป็นเล่นไปนะครับ เออ พอแล้วนะผม ซื้อฟรีพอเลยนะครับ โอ้โห แข็งจริงครับ ต้นไม้แข็งจริงครับ โอ้โห โอ้โห สีทอง หวงจัดสีทองอ่ะ เออ ไม่ให้มาเลยนะครับ มาไหมครับ เออ ตาย เออ ตาย โอ้โห ไม่มีเลยครับ ไม่มีซองมาเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีซองเข้ามาเลยครับ จนจะเต็มหน้าแล้วครับ โอ้โห โอ้โห แข็งจัด เออ มาแล้ว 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 ไป ไป โอ้โห แต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับ โอ้โห น้อยอยู่ น้อยอยู่ โอ้โห ขาดทุนเหมือนเดิมนะครับเพื่อน อีกสักรอบดีไหมครับผม หกพันเก้านะครับ ขาดทุนอยู่ครับ แต่ก็ไป อีกสักรอบครับ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายครับ ผมเสียไปเยอะแล้วนะครับ เออ รอบนี้คือจบเลยครับ แยกย้ายเลยครับ รอบนี้ เออ มันต้องมาตั้งแต่แรกๆอย่างนี้ เออ เออ มันต้องมาจังสิ มาอีกสองหนึ่งนี้ เอ้ย เออ เยี่ยม โอ้โห ซอง ซองแดง ซองแดงก็อีกหน่อย โอ้โห ฝั่งนี้ไม่มาแล้ว เออ สวย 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 มา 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 เออ เรียงมา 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 โอ้โห เออ มา เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดนะ อุ้ย มาอีกแล้วซองหนึ่งครับ เออ มา มา มาอีกแล้วซองหนึ่งนะครับ อึ๊บ โอ้โห พอแล้วหรือเปล่าครับ เออ อุ้ย มาอีกแล้วซองหนึ่งครับ มาอีกแล้วซองหนึ่งครับ ยาวๆครับ เออ นี่ผมจะซื้อครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ เนี่ยครับ เออ คือผมเจ็บครับ สงสัย สงสัยได้หยุดจริงๆนะครับ ถือว่าเข้าอยู่นะครับ โอ้โห ตาย ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดครับ ยังไม่หยุด ไปต่อ ต่อ ต่อ โอ้โห ไม่มานะครับ เรียบร้อยครับ เออโห สองร้อยนะครับ โอ้โห คูณสองร้อยสามสิบหกนะครับ โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ครับ สองหมื่นสามพันเพื่อน โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ เออ แค่นี้ก็จบครับ กำไรมาแล้วนะเพื่อนๆ เออ สวยๆครับ จบแบบสวยๆครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมทำคอนเทนต์ใดๆก็ได้นะเพื่อนๆ ผมจะทำตามใจเพื่อนๆบอกเลยนะเพื่อน แล้วก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มครับ ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะเพื่อน อ่า ในกลุ่มผมแจกตังค์ด้วยนะครับ อาจจะ อาจจะเป็นตังค์ที่ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ผมให้นะครับ อ่า ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ